สวัสดีครับผมข้าวโพดจาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับอ่าวันนี้เป็น
ครับ
อี พี ที่เท่าไหร่ครับข้าวโพด
ที่สี่แล้วครับ
อีพี ที่สี่แล้วนะครับ
ครับผม
สามอี พี ที่ผ่านมาเราก็สรุปผลเนอะรวมถึงวิเคราะห์
อืม ครับ
ผลฟุตบอลต่างๆอ่าวันนี้เรามาสรุปผลอันแรกก่อนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืมพรีเมียร์ลีกเลย เปิดหัวมาเลยครับผม
อ่าเริ่มจากเปิดหัวคู่แรกครับ เป็นยังไงครับข้าวโพด
ครับ โอ้ยอาร์เซนอลครับชนะแอสตันวิลล่าสี่ประตูต่อสอง
โอ้โห อาร์เซนอลชนะบุกไปชนะแอสตันวิลล่า
ครับ
สี่สอง หลังจากที่นัดล่าสุดเพิ่งแพ้แมนซิตี้มา สามหนึ่ง
ใช่เหมือนแบบไม่เจอชัยชนะมานานเหมือนกันเนาะแฟนผีเอ้ยแฟนปืนครับ
อ่านัดนี้กับ อ๋อ แฟนปืน
อืม
แฟนผีใจเย็นๆ เดี๋ยวแฟนผีมา
<laughs> เจอแฟนผีมา
อ่า อันนี้เอาแฟนปืนก่อน
ครับผม
ก็เรียกว่าอาร์เซนอลก็สามารถเรียกว่าคืนฟอร์มแต่แบบวุดวิดเนาะ
อืม
วันนั้นมีโอกาสได้ดูถ่ายทอดสดวิลล่านำตลอด
อืม
นำก่อนหนึ่งศูนย์
ครับ
จากโอลิวัตกิน
นี่วัตกินอืม
อ่า แล้วอาร์เซนอลตีเสมอหนึ่งหนึ่ง จากซาก้าวอลเล่ไป โอ้โหเต็มเท้าเลย
โอ้ย ไหนครับอันนี้
ไปดูไฮไลท์ได้ครับ สวยมากซาก้าวอลเล่
ครับ
หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นวิลล่าขึ้นนำอีก สองหนึ่ง
โอ้โห
อาร์เซนอลมาตีเสมอ สองสอง จากซินเชนโก
โอ้โหสลับกันเลยเนาะอืม
อ่า ยิงไกลเข้าไป
ครับผม
ก่อนที่อาร์เซนอลจะได้มาได้ประตูที่สาม ในช่วงท้ายเกมนำ สามสอง
ครับ
อ่า แล้วก็มาปิดท้ายลูกที่สี่ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
อืม
มาร์ติเนสจะขึ้นไปมงเตะมุมอ่า
มาร์ติเน่
โชว์หล่อหน่อย เจออาร์เซนอลตัดบอลแทงทีเดียวหลุดเดียว
อู้
มาร์ติเนลลี่นี่วิ่งเฮตั้งแต่สิบหลาสุดท้าย
รู้แล้ว
มันประตูโล่งๆแล้วมันไม่เหลือใครแล้วนะครับ
ลงลงแล้ว
อ่า นี่คือผลคู่แรกนะครับ
ครับผม ครับไอ้คู่ต่อมาครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับเจอคริสตัลพาเลซครับผม
อ่าคู่ต่อมาครับ อือฮึ อ่า เบรนท์ฟอร์ดเจอคริสตัลพาเลซผลสกอร์เป็นยังไงครับ
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับ
ครับ
อ่า คู่ถัดมาครับ
คู่ถัดมาเป็นวูฟแฮมตันเจอบอร์นมัธครับผม
วูฟแฮมตันเจอบอร์นมัธสกอร์เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าบอร์นมัธชนะหนึ่งศูนย์ครับ
อ่า บอร์นมัธบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าคู่ชิงหนีท้ายตารางเนาะ
ครับ อืม
บอร์นมัธก็เอาชนะไปได้นะครับอ่ะคู่ถัดมาครับ
ใช่ ครับ อันคู่ถัดมาเป็นไบรตันเจออ่า ฟูแล่มครับผม
อ่า สกอร์เป็นยังไงครับ
อ่าฟูแล่มชนะไปหนึ่งศูนย์
อ่า ฟูลแลมบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรียกว่าไบรตันมาแรง
อืม
ฟูลแลมแรงกว่าช่วงนี้
ครับ
เออ บุกไปชนะได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
<laughs> ฟูแล่มก็ขึ้นไปเหนือไบรตันเรียบร้อย
โอเค อ่า มีผลคู่ไหนครับ
อ่าคู่ต่อมาครับผมเป็นอ่าเอเวอร์ตันเจอกับลีดส์ครับผม
อืม โอ้ เป็นทีมท้ายตารางแข่งกันนะผลสกอร์เป็นยังไงบ้างครับ
อืมเจอกัน เอเวอร์ตันชนะไปหนึ่งศูนย์ครับ
เอเวอร์ตันชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์กลับมาแล้ว
อืมชนะแล้ว
เอเวอร์ตันก็เรียกว่าหนีจากโซนตกชั้นสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปตารางคะแนนกันอีกทีนึงเนาะอ่าคู่ถัดมาครับ
ครับ อืม ครับผมคู่ถัดมาเชลซีเจอเซาท์แฮมป์ตันครับ
โอ้โห คู่นี้เป็นไงครับ
ไม่น่าเชื่ออีกแล้ว
ล็อกถล่มทลาย เจอบ๊วยกินซะแล้ว
<laughs> บวยไปเรียบร้อยครับ
เซาท์แฮมป์ตันบุกไปชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับผม
คนยิงรู้ไหมครับใคร
อ่าเจมส์บอร์ดพราวอะ
อ่าเจมส์วอร์ดพราวยิงฟรีคิกนะครับ
บอร์ดพราว ครับ
ซึ่งปรากฏว่าเจมส์วอร์ดพราวก็ทำสถิติไล่พี่เบคมาละเดวิดเบคแฮม
อืมเบคแฮม
ในการยิงฟรีคิกนะครับ เป็นสถิติเรียกว่าอีกลูกเดียวเจมส์วอร์ดพราวจะสถิติเท่ากับเดวิดเบคแฮมละ
ครับ อืม ครับผม
อ่า นี่คือเซาท์แฮมป์ตัน
<laughs>
เชลซีเรียกว่าสิงห์บุญทุ่ม
สิ่งบนทุ่ม
เละอีกแล้ว
แต่ก็ยังไม่ชนะ
เรียกว่าแกรมพอตเตอร์เริ่มเก้าอี้เริ่มร้อนแล้วตอนนี้
<laughs> โอ้โห เป็นพอตแล้วตอนนี้พอต
นะครับ เออเป็น pot เป็นหม้ออะไรใช่ไหม เริ่มเริ่มแบบไม่ไหวละอ่ะคู่ต่อมาครับ
<laughs> ครับ เออ ครับผมอ่าคู่ต่อมาเป็นฟอเรสต์นะครับ
ครับผม
อ่า เจอกับแมนซิตี้ครับผม
อ่า สกอร์เท่าไหร่ครับ
เสมอหนึ่งหนึ่ง
อ่า นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแมนซิตี้สะดุดนะครับ
หนึ่ง สะดุดอีกแล้วอ่ะ
หลังจากที่เพิ่งบุกไปชนะอาร์เซนอลได้แต่พอมานัดนี้เจอ
อืม
ทีมเจ้าบุญทุ่มอีกหนึ่งทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ทุ่มยืมนักเตะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ยืม ยันเสมอสำเร็จ
เกินเกินยี่สิบห้าตัวไหมเนี่ย
เกินนอตติงแฮมฟอเรสต์ซื้อมา ยี่สิบเก้า ตัวได้
<laughs> ครับผม
เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอ่า
ครับโอเคต่อมาต่อมาโอ้โห
ต่อมาคู่ไหนครับ
นิวคาสเซิลผมเลย
คู่ดึกนิวคาสเซิลเจอกับลิเวอร์พูล
เจอลิเวอร์พูล
สกอร์เป็นไงครับข้าวโพด
แพ้ไปสองศูนย์
แฟนสาลิกา แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นัดนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไหนคุณลองวิเคราะห์สิ
โอ้โห มีนิกโป๊ปอะออกมาตัดบอลโดยแบบจริงๆอะผมว่าเขาโหม่งนะ
อืม อืมมงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ออกมาโหม่งอะ เออแล้วก็ไปคว้าบอล
อ๋อ เราก็ไปคว้าบอล
เออ
ซึ่งมันอยู่นอกกรอบเขตโทษถูกไหม
ถูกใช่มันไม่ใช่เขตประตูแล้ว
อืม
ออกมาข้างนอกเลย
ครับ
ครับผม
อ่านิกโป๊ปก็เลยโดนใบแดงไป
อืม ใช
ก็เลยเจอ่หงสอยคาบ้านสองศูนย์
อืม อือหือ
แล้วนอกนั้นฟอร์มโดยรวมนิวคาสเซิลเป็นไงครับ
ฟอร์มโดยรวมเหรอ
อืม
อืมโอ้โห ไอ้แม็กแม็กซิแมงนี้ขอที
แม็กซิแมงเขาเป็นนี่ไง เขาเรียกว่ามีครอบครัวแล้ว แต่เขาอาจจะหย่ากับเมียหรือเปล่า เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
โอ้ย
<laughs> ใช่ไหมเป็น
เลี้ยงอย่างเดียว
เลี้ยงอย่างเดียว เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม็กซิแมงเนี่ย ผมดูไฮไลท์เขาก็เลี้ยงตัดมายิงเลี้ยงตัดมายิงอยู่สองสามลูกอะใช่ไหม
อือหือ ก็ ก็โอกาสก็มาจากเขาแหละครับแต่เขาก็มีเพื่อนอยู่
อืม อืม
ไม่ไม่ยอมส่ง
ไม่ยอมส่ง
อืม
อ้าวเขาอาจจะแบบเขาเรียกไงเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงเดี่ยวชอบชอบเลี้ยงคนเดียวนะครับ
อืม
แม็กซิแมงอ่า
ครับผม
นี่คือผลคู่นิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลอ่าอันนั้นก็คือทั้งหมดของวันเสาร์นะครับ
ครับผม ครับอืมมาคู่วันอาทิตย์ครับ
ข้ามมาวันอาทิตย์ อ่า แมนยูเลสเตอร์
อ
รอบที่แล้วเราทายไว้
ื
แมนยูน่าจะเอาอยู่
ม ครับ
เอาอยู่จริงๆ สามศูนย์
โอ้โห
แต่ต้องบอกว่าต้นเกมก็หวุดหวิดเนาะเลสเตอร์มีโอกาสยิงจังๆสองครั้ง
อืม อืม
จากฮาวิบานกับอีเฮนาโช
ใช่แต่เดเคอาอืมเดี๋ยวพี่ของพี่เด
แต่เจอหลวงพี่เดเข้าไป หลวงพี่เด หลวงพี่เดกลับมาแล้ว องค์ลงนัดนี้
โอ้โห
ลูกแรกเซฟมือเดียวมือขวาอีกลูกหนึ่งอีเฮนาโชมงเกือบเข้าแล้วควักออกมาจากเส้น
สุดยอดจริงๆเห็น
เรียกว่าไม่รู้จะหลวงพี่หรือหลวงพ่อแล้วช่วงนี้ มีรุ่นนี้กูไว้ใจได้แอบไม่เสียประตูเออ
แอ แล้วเคาะหัวไหม
ต้องเคาะไม่รู้ หลวงพ่อเดย์ไม่น่าเคาะนะ นะครับ
<laughs> ครับผม
ปรากฏว่าปรากฏไป สามศูนย์ นะครับแอบมาคัตแรดฟอร์ดยิงอีกแล้ว
อืมครับ อืมโอ้ยิงสวยมาก
มาคัตแรดฟอร์ด อ่าลูกแรกเดี่ยวไป
แรชฟอร์ด
คือง่ายๆช่วงนี้เดี่ยวนี่แรดฟอร์ดนี่ชัวร์มากเลยนะ
อืม ให้เขาเลยนะ
ใช่ชัวร์มากเลยสองลูกหลุดเดี่ยวไปเรียบร้อยทั้งสองประตูเลย
อืม คมคมด้วย
นะครับ
แล้วก็ซานโช
อ่าแล้วก็ซันโชสำรองลงมาบรูโน่เฟอร์นันเดสแอสซิสต์ให้นะครับ
อืม อืม
ตัดเรียกว่าหักหักกลับเข้ามาแล้วก็ซันโชเข้าหอแตสด้วยเท้าซ้ายเข้าไป
โอ้โหเนี่ยลูกนี้ สวยนะ เขากลับมาเหมือนกัน
อ่าเรียกว่าแมนยูถือว่าโอ้โหตอนนี้
กลุ่มกำลังนะ
ขุมกำลังยังถือว่าก็ยังโอเคอยู่ทั้งที่ตัวเจ็บเยอะนะ
ครับ
อ่านัดนี้พี่เกษมติดแบนเป็นนัดสุดท้ายอ่า
แอ
ก็เป็นเฟร็ดยืนคู่กับซาบิเซอร์อ่า
อ๋อสมิเซอร์ครับ
ซาบิเซอร์ก็รอดใบแดงด้วย
เออเห็นเข้าขา
อ่ามีจังหวะหนึ่งเรียกว่าเข้าไปสไลด์แล้วเหมือนเปิดปุ่ม
อืม
ปรากฏว่ากรรมการก็ดู วี เอ อาร์ วี เอ อาร์ มันก็เหมือนกับแบบ
อืม นะ
แล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันแล้วแต่ดุลพินิจผู้ตัดสินนะครับ
อ่าเดี๋ยวทีนี้ของกรรมการนะครับ
ก็รอดใบแดงไป
อืม
อ่าคู่สุดท้ายครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์เป็นยังไงครับ
คู่สุดท้ายครับเป็นสเปอร์ครับเจอกับเวสต์แฮมครับ
สเปอร์ อ่าผลเป็นไงครับ
อ่าสเปอร์ชนะสองศูนย์ครับ
สเปอร์ชนะสองประตูต่อศูนย์ทำให้สเปอร์แซงนิวคาสเซิลเรียบร้อย
ถูกต้อง
คือผลการแข่งขันของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอ่าคราวนี้มาดูตารางคะแนนกันบ้าง
ครับผม
ตารางคะแนนเป็นไงบ้างครับข้าวโพด
อืม โอ้โหอันดับหนึ่งนี่เป็นอาร์เซนอล
อ้าวอาร์เซนอลกลับขึ้นมาแล้วหลังจากบุกไปชนะวิลล่าแล้วแมนซิตี้สะดุดเสมออ่ะตอนนี้อาร์เซนอลมีกี่คะแนนแล้วครับ
มาแล้ว ครับผม อาอาร์เซนอลมีห้าสิบสี่คะแนนครับผม
ห้าสิบสี่คะแนนตามด้วยอันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้
ใช่ครับที่ห้าสิบสองคะแนนครับ
อ่ามีกี่คะแนนครับซิตี้ ห้าสิบสองก็เรียกว่าตามหลังอาร์เซนอลสองนัดแถมเสียเปรียบด้วยเพราะอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด
อืม
นะครับแปลว่าถ้าอาร์เซนอลเก็บตกได้ถ้าบวกอีกสามก็จะนำเป็นห้าคะแนน
ครับ อืม ขึ้นไปแล้ว
นะครับอ่าอันดับที่สามแมนยูผมเออแมนยูมาแล้วนะครับมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน
ครับผม ครับโอ้ย สี่สิบเก้าครับ
ห้าสิบเอ็ด ห้าสองตามหลังแมนซิตี้เหลือสามแล้ว
อืม
ตามหลังที่สองเหลือสามคะแนนแล้วนะครับมีลุ้นมีลุ้น
นิดเดียวนิดเดียว
อันดับที่สี่เป็นใครครับ
<laughs> อ่ะสเปอร์ครับผม
อ้าวอาทิตย์นี้เรามาอัดคลิปกันโดนเปลี่ยนซะแล้วอันดับสี่
เปลี่ยนเรียบร้อยตอนแรกก็นิวคาสเซิลอยู่ดี
นิว นิวคาสเซิลล่วงไปละสเปอร์ตอนนี้มีกี่คะแนนแล้วครับ
ๆอ่ะสเปอร์ตอนนี้อยู่สี่สิบสองคะแนนครับ
มีอยู่สี่สิบสองคะแนน
ครับ
อันดับที่ห้าก็แน่นอนนิวคาสเซิลกี่คะแนนครับ
นิวคาสเซิลครับสี่สิบ
สี่สิบเอ็ด
เอ็ดครับผม
ตามหลังสเปอร์อยู่หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
นะครับ อ่าปีแล้วคราวนี้ น่าสนใจอันดับแปดละลิเวอร์พูลหลังจากบุกไปชนะนิวคาสเซิลขยับขึ้นมาละเป็น
ลิเวอร์พูล ครับ มาแล้ว จากเมื่อก่อนนี่เก้าสิบเก้าสิบ
สามสิบห้าคะแนน เออนะครับลิเวอร์พูลขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนเชลซียังรั้งอันดับสิบเหมือนเดิม
รู้สึกอยู่ครับ
นี่คือครึ่งตารางบนนะครับ
ครับมาดูโซนโซนล่าง
อ่ามาดูครึ่งโซนตกชั้นกันบ้างบ๊วยก็ยังคงเป็นเซาท์แฮมป์ตัน
มี แฮมตัน
ถึงแม้ชนะเชลซีได้ หนึ่งศูนย์ แต่พวกเขาก็ยังมีอยู่แค่สิบแปดคะแนนยังเป็นบ๊วยอยู่นะครับ
ครับ อืม
อันดับสิบเก้าเป็นเป็นใครครับ
อ่าเป็นลีสครับผม
ลีดส์ยูไนเต็ดมีอยู่กี่คะแนนครับ
สิบเก้าครับ
โอ้อันดับสิบเก้าแล้วยังมีสิบเก้าคะแนนอีกนะครับ
เลขสวยเนอะ
รอบนี้เลขสวยอ่าอันดับสิบแปดครับ
อันดับสิบแปดเป็นเวสต์แฮมครับ
เวสต์แฮมมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเวสต์แฮมลงมาอยู่โซนตกชั้นแทนแล้วนะครับ เวสต์แฮมมีอยู่ยี่สิบ
มายังไงครับเนี่ย
คะแนนกลายเป็นเวสต์แฮมลีดเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่ในโซนตกชั้น
ครับ ครับ
นะครับส่วนเอเวอร์ตันขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบหก
โอ้เอเวอร์ตันมาครับ
อ่าส่วนอันดับสิบเจ็ดยังเป็นบอร์นมัธอยู่นะครับเรียกว่าเอเวอร์ตันถีบตัวเองขึ้นไปหลังจากอยู่โซนตกชั้นมานาน
อืม แต่โซน ท้ายตารางนี้แบบติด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 อะไรนะครับห่างกันแต้มสองแต้ม
ใช่โซนท้ายตารางคือแต้มสูสีมาก
อืม
อันดับสิบหกอย่างเอเวอร์ตันมียี่สิบเอ็ด
อืม
เวสต์แฮมเป็นทีมอันดับสิบแปดมีอยู่ยี่สิบก็ง่ายๆว่าแต้มเดียว
ครับ อืม
พลิกกันได้เสมอ เรียกว่าพลิกกันได้ทุกอาทิตย์
มันมากครับท้ายตารางนี้แบบโอ้ยยังไง
ใช่ท้ายตารางนี้ถือว่าสูสีมาก
ครับ
นะครับโอเคอันนี้ก็คือสรุปผลตารางคะแนนจากผลการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
โอเค ครับผม
โอเคครับอ่านั่นก็คือสรุปตารางคะแนนทั้งหมดนะครับคราวนี้เราไปดูโปรแกรมน่าสนใจในสัปดาห์หน้ากันบ้าง
ครับผม ครับผม อืม ครับ
นะครับอ่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะก่อนที่จะมีลีกคัพนัดชิงอ่าในวันอาทิตย์
อืม โอ้โหบิ๊กแมตช์แน่
แต่ว่ามีลีกคัพนัดชิงระหว่างแมนยูกับนิวคาสเซิลนะครับแต่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังคงมีปกติอยู่
ๆครับ ครับผม
นะครับอ่าคู่วันเสาร์มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างข้าวโพด
คู่วันเสาร์ ยกให้เป็นเลสเตอร์กับอาร์เซนอลเลยครับ
เลสเตอร์กับอาร์เซนอลตอนสี่ทุ่มเรียกว่าอาร์เซนอลจะทำแต้มหนีแมนซิตี้ต่อได้ไหม
ครับ อืมจะได้ไหม
เลสเตอร์
เลสเตอร์จะหนี โซนตกชั้นไปได้อีกหรือเปล่าครับอืม
อ่า อ่าเลสเตอร์เพิ่งโดนแมนยูยำมา สามศูนย์
อืม
อาร์เซนอลเพิ่งบุกไปชนะวิลล่าสี่ประตูต่อสอง
ครับ
ก็น่าจะได้ความมั่นใจกลับมาพอสมควร
อืม
แต่เลสเตอร์จริงๆถามว่านัดแมนยูเล่นแย่ไหมเล่นไม่แย่นะเลสเตอร์เล่นดีนะครับ
แย่นะเล่นดีนะครับกองกองหน้าเขา
อืมกองหน้าถือว่าคมแล้วนัดนี้กลับไปเล่นที่
มีโอกาสเยอะทีเดียว
King Power Stadium ด้วย
อืม อืม
ก็อาจจะมีโอกาสถ้าหลังอาร์เซนอลรั่วเนาะ
ครับ
อ่าเลสเตอร์ถ้ามีโอกาสยิงถ้าแรมสเดลไม่ใช่หลวงพี่เดย์ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เนาะ
<laughs> นั่นแหละสิ
อ่านะครับอ่ามีคู่อื่นน่าสนใจอีกไหมครับ
ครับผม มีคู่อ่าบอร์นมัธครับผม
บอร์นมัธเจอใครครับ
แมนซิตี้ครับ
อ่าเมื่อกี้อันดับที่หนึ่งไปแล้วนะอาร์เซนอล
อืม
คราวนี้แมนซิตี้ถ้าสมมติอาร์เซนอลแพ้เลสเตอร์ แมนซิตี้ชนะอ่าแต้มก็จะขึ้นกลับขึ้นไป
นั่นสิ
แซงกันอีกนะครับอ่า
อืมต้องดูกันครับต้องดู
คู่นี้เป็นคู่ขึ้นวันเสาร์นะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งระหว่างบอร์นมัธกับแมนซิตี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
อ่าหลังจากนั้น วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับบิ๊กแมตช์มาเลย
คู่บิ๊กแมตช์ครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสเปอร์กับเชลซี
เปิด ครับผม
นะครับก็ต้องดูว่าเชลซีหลังจากนัดล่าสุดเพิ่งแพ้เซาท์แฮมป์ตันมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
อืม
นัดนี้มาเจอสเปอร์สเปอร์ก็เพิ่งฟอร์มกลับมานะชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อศูนย์
ครับ
นัดนี้เชลซีไปเยือนด้วย
โอ
จะรอดไหม
้
คิดว่ารอดไหม
ไม่น่าครับพอตเตอร์นี่โดดเดือดปุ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 ดแล้วนี่
ไม่น่าใช่ไหม เออเก้าอี้เดือดแล้วตอนนี้จะรอดหรือไม่รอดเนาะ
<laughs> ครับ
สเปอร์ก็เหมือนกับแบบเหมือนเพิ่งคืนฟอร์มอ่ะ
อืมคอนคอนเต้
อ่าแต่คอนเต้ยังอยู่โรงพยาบาล
อืม
ยังไปรักษาตัวจากการผ่าตัดอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
นัดนี้ก็ต้องมาดูว่าแฮร์รี่เคนช่วงนี้แฮร์รี่เคนถือว่าอยู่ในช่วง top form นั้นขึ้นมายิงเองหรือไม่ก็ลงมาเป็นตัวต่ำจ่ายบอล
อืม อืม ดูซิว่าซอนจะได้เป็นออกสตาร์ทตัวจริงไหมคราวนี้
เออนัดที่แล้วส่งส่งฮึงมินเป็นตัวสำรองนะก่อนที่จะเปลี่ยนลงมายิงประตูได้ลูกที่สอง
อืม ครับ ยิงประตูให้ด้วย ครับ
นะครับ อ่าอันนี้ก็คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับผม
แต่ที่น่าสนใจอ่ะมาพูดกันถึงในช่วงกลางสัปดาห์กันบ้างเมื่อกี้ก็เป็นพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนนะครับ
อืม ครับ
ช่วงกลางสัปดาห์ก็มีบอลยุโรปอ่าแล้วก็มีโปร่แกรมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรปาลีก
ใช อืม
อ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีคู่ไหนครับ
อ่ายูฟ่าเป็นอ่าลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดเลย
บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์ อ่าลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดเป็นคืนวันอังคารนะครับ
ครับผม ครับผมน่าสนใจมาก
คู่นี้น่าสนใจปกติเราจะเห็นลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดชอบเจอกันนัดชิงแชมเปี้ยนลีกนะ ปีนี้มาเจอกันแล้วแต่รอบ
<chuckles>
สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ก่อนแต่ช่วงนี้ลิเวอร์พูลฟอร์ม
ครับ อืมก็โอเคนะขึ้นมา
เออฟอร์มขึ้นมานิดนึงใช่ชนะนิวคาสเซิล
ชนะผมอะ <laughs>
ก็น่าจะได้ความมั่นใจกลับมาแล้วนักเตะหลายๆคนเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มหายเจ็บกลับมาเนาะ
อืม ครับ
ทั้งเฟอร์กิลฟันไดก็กลับมาละโชต้ากลับมาละฟีมิโน่กลับมาละ
อืมตัวอ่าโลกมา
นัดนี้เปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดอาจจะอ่ามีลุ้น
เนี่ยมีลุ้นนะสนุก
เริ่มมีลุ้นน่าจะสนุกนะครับอ่ามีคู่อื่นอีกไหมครับ
สนุก อ่ะต่อมาครับเป็นไฮท่าแฟรงก์เฟิร์ตครับเจอนาโปลีครับ
อ่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเจอกับนาโปลีเยอรมันเจออิตาลีนาโปลีเดี๋ยวคุณดูฟอร์มโอซิมเฮง
ครับ อืม
ที่ผมบอกอ่าที่คาดหน้ากากอ่ะศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียฮอตจริงๆนะครับอันนี้คือคู่วันอังคารนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
อ่ะคู่คืนวันพุธครับมีใครบ้างครับ
อ่าคุณว่าจะพูดครับเป็นอ่าไลซิกครับผมเจอกับแมนซิตี้
อ่า อาเบไลซิกจากเยอรมนีเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ
ครับ อืม
โอ้ซิตี้ก็เพิ่งเขาเรียกว่าเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีก
ไปเนาะ ไปอีก
อ่า
จะแผ่วไหมเอ่ย
จะแผ่วไหมเอ่ยแมนซิตี้ไปเยือนก่อนนะครับก็ต้องมาดูว่า
อืม ไลซิก
เจอไลป์ซิกจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับอ่าอีกหนึ่งคู่ครับคู่สุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกในสัปดาห์นี้
ไลซิ เป็น อินเตอร์ครับเจอปอร์โต้ครับผม
อ่าอินเตอร์มิลานจากอิตาลีเจอ เอฟ ซี ปอร์โตจากโปรตุเกส
ครับ
คู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจเนาะถือว่าเป็นสองทีมเจ้าประจำในแชมเปี้ยนลีก
อืม ปอร์โต้นี่อืม
ปอร์โตนี่ ผมจำได้ว่าปอร์โตนี่แบบเออช่วงมันมีช่วงหนึ่ง
ตั้งแต่โหนานมาก
peak ๆก็คือช่วงมูรินโญ่อะที่คุม
อ่าใช่ใช่
นั่นนะโอ้โหปอร์โตสุดๆเลย
โห
ช่วงนี้นักเตะก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นสไตล์บราซิลโปรตุเกสเนาะ
ครับ
นะครับอ่าโอเคนี่คือโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอ่าข้ามไปคืนวันพฤหัสกันบ้างมาถึงของผมละ
มาอีกครับ อืม
ยูโรปาลีกนัดที่สองแมนยูเจอบาร์เซโลนา
ครับผม อือหือกลับมา
อืม กลับมาละกลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับซึ่งนัดนี้
ครับผม
อ่าทางด้านของคาเซมิโร่จะได้กลับมาลงเป็นตัวจริงละ
อืมมาแล้วครับ
แต่คราวนี้ก็ต้องมาชั่งใจเทนฮากแล้วเพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยเจอบาร์เซโลนาวันอาทิตย์ชิงกับนิวคาสเซิล
อืม คาเซิล
แต่คิดว่าเทนฮากก็น่าจะจัดสิบเอ็ดคนแรกก็น่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าดีที่สุดในการเจอบาร์เซโลนาเพราะว่านัดแรกบุกไปเสมอ
ครับ
สองสอง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยูฟ่าเขาเปลี่ยนกฎว่าไม่มี away goal แล้ว
อื
เพราะฉะนั้นนัดนี้สมมุติสมมติเสม้อกัน
ม โอ
ศูนย์ศูนย์ แมนยูยังไม่เข้ารอบนะครับไม่มี away goal สองลูกเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นพอเสมอ
อืม
ศูนย์ศูนย์ ปุ๊บก็ต้องต่อเวลา
ครับอืม
อ่าต่อเวลาพิเศษก็มันลุ้นกันว่าจะถึงจุดโทษ
ถึงฎีกาไหมอืม
แต่ถ้าง่ายๆว่าถ้าแมนยูหรือบาร์เซโลนาใครชนะก็คือจบใน เก้าสิบ นาทีไปเลย
อืมครับผม
นะครับแต่คิดว่าดูจากเกมแรกแมนยูน่าจะเอาอยู่นะ
อืม
อ่าในความคิดผมนะ น่าจะเอาอยู่
อืมอืม
และนัดนี้ได้ทั้งลิซันโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานกับยืนคู่เซนเตอร์ด้วย
อืมแข็งเลยคราวนี้
เพราะอย่างนัด ใช่ เพราะอย่างนัดล่าสุดพอนำเลสเตอร์ สามศูนย์ เทนฮากก็ถอดตัวจริงหมดเลย ลุคชอ
อืม
แรดฟอร์ด เฟร็ด
อืม
ได้ไปพักหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นี่อัดเต็มที่
เต็มที่
เต็มที่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะแดนหน้าก็น่าจะเหมือนเดิม ซานโช แรดฟอร์ด
อืม
วอลเวกฮอสนะครับลงมายืนคู่กัน
เรคคอร์ดครับ
แล้วก็มีบรูโน่เป็นตัวทำเกมเนาะแล้วก็มีคาเซมิโร่กับทางด้านของ
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเกมแรกที่ได้เห็นคาเซมิโร่กับซาบิเซอร์ยืนคู่กัน
อือหือ
อ่า นะครับ ส่วนแดนหลังก็น่าจะเหมือนเดิม เพราะมาร์ติเนสกลับมาแล้ว มาร์ติเนส วาราน แบ็กซ้ายก็เป็นลุคชอ แบ็กขวาก็น่าจะเป็นฟานบิสซาก้า
น้องชอ
เพราะช่วงนี้ดาโลฟอร์มยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมใช่วาดิสก้าจะดีกว่านะ
อ่าฟานบิสซาก้ากลับมาฟอร์มดีกว่า
ดีกว่านะ
ส่วนผู้รักษาประตู เด เค อาร์ หลวงพี่เด
แน่นอนจะเหนียวหนึบเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ่าต้องมาดูว่าเลวันดอฟสกี้จะเจาะได้ไหมนี่นะครับ
อื ม
แล้วนัดนี้บาร์เซโลนาไม่มีทั้งกาบี้กับเปรี้ด้วย
ครับ
สองมิดฟิลด์สเปนหายไปทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าเกมรุกก็อาจจะเบาลงไปสำหรับแมนยู
อืม
นะครับอ่านี่ก็คือโปรแกรมน่าสนใจของกลางสัปดาห์นี้ในบอลยุโรปนะครับ
ครับผมครับผม
ก็คือโปรแกรมบอลทั้งหมด คราวนี้เรามาดูข่าวรอบสัปดาห์ที่น่าสนใจกันบ้างอ่าเริ่มจากข่าวแรกข่าวอะไรครับ
ข่าวการเสียจากจากไปของคริสเตียนอัตซูครับผม
อ๋อคริสเตียนอัสซูอันนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
อ่าที่มีข่าวที่ แผ่นดินไหวที่ตุรกีอะครับผมื
อ มก็คือง่ายๆว่าคริสเตียนอัสซูตอนนี้ย้ายไปค้าแข้งในลีกของตุรกีเนาะ
ที่ ตุรกี ครับผม
แล้วก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวซึ่งตอนแรกมีข่าวมาว่า
พบแล้วเนาะจริงๆอ่ะ
ทางด้านเออกู้ภัยเจอทางด้านของคริสเตียนอัสซูแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดมีข่าวว่าพบร่างของคริสเตียนอัสซูในซากปรักหักพังเนาะใต้อาคาร
แต่ก็ไม่ไม่ใช่ครับ อืม ใช่แล้วก็บอกว่าเจออ่าโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆเขาด้วย
อื
ก็เป็นยืนยันได้เลย
ม หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมคริสเตียนอัสซูคือใครอ่าสมัยก่อนเคยมาเล่นให้กับ
ครับ อืม นิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลนะครับ
เมื่อก่อนก็จะเป็นเชลซีมาก่อน
อ๋อเป็นเชลซีมาก่อนด้วยแล้วก็ย้ายมานิวคาสเซิลเนาะคริสเตียนอัสซูก็เป็นนักเตะทีมชาติกาน่า
ครับเซิล ใช่ครับ
นะครับก็วงการฟุตบอลก็ถือว่าก็เสียนักฟุตบอลเก่งๆคนหนึ่งไปแต่ว่าตอนสมัยเล่นในพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นหูเนาะอาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงสนาม
อืม อืมมือดีไป มีบ้าง
เออนะครับ ก็ถือว่า เป็นเหตุที่เราไม่น่าสูญเสียเนาะเออนะครับเจอเหตุแผ่นดินไหวเข้าไปอ่ะข่าวถัดมามีอะไรครับ
สุดวิสัยเลยอ่ะตอน ครับ อืม เอาถัดมาก็แมตต์ทาร์เก็ตครับของนิวคาสเซิลกลับมาเล่นให้กับทีมสำรองให้แล้ว
แมตต์ทาร์เก็ต อืม อื
ครับก็เป็นข่าวที่ดีเหมือนกันครับผม
ม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสัตว์สาลิกาเนาะ
อืม ครับ
แมตต์ทาร์เก็ตกลับมาละ
ครับผม
นะครับอ่ามีอะไรครับ
อ่ะแล้วก็มีข่าวว่าอ่า คาราบาวครับจะให้ทาง
คาราบาวครับ คุณจะเจอกับผมนี่
ทางคาริอุสลง
โอ
หรือจะเป็น้คีเลสปีดี
อ่า
ครับผม
คือง่ายๆว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเจอปัญหาในนัดชิงคาราบาวครับ
อืม กำลัง ใช
เนื่องจากนัดล่าสุดนิกโป๊ป
่ นิโป๊ใบแดงครับ
โดนใบแดง
อืม
มาตินดูบัฟก้าติด cup tie
ครับไทยอืม
เนื่องจากมาเล่นให้แมนยู
แมนยู
ตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าดูบัฟก้าเนี่ยไม่รู้จะเชียร์นิวคาสเซิลหรือเชียร์แมนยูรู้เปล่าทำไม
ยังไงครับ
อ่านิวคือดูบัฟก้าสังกัดจริงๆของเขาคือนิวคาสเซิลถูกต้องไหมแต่ถ้าแมนยูชนะเขาได้เหรียญนะ
ใช่ โอ้โหอ๋อรออัน
เออใช่
รู้เนี่ยครับผม
ถ้าแมนยูชนะนิวคาสเซิลดูบัฟก้าได้เหรียญเพราะว่าเขาถือว่าเขาลงเล่นให้แมนยูในฤดูกาลนี้
อืม อืมโอ้โห
เขาเลยเขาก็เลยบอกว่าขำๆไงว่าแบบเอ้าดูบัฟก้าชั่งใจแล้วกูเชียร์ใครดีวะนัดนี้ เชียร์นิวคาสเซิลก็ต้นสังกัดที่แท้จริง
เอาแล้วไง
แต่ถ้าเชียร์แมนยูเนี่ยเขาได้เหรียญด้วยเพราะว่าชื่อเขาอะอยู่แมนยูใช่ในลีกครับต่อให้ตอนนี้ส่งกลับไปอยู่นิวคาสเซิลแล้วเพราะว่ามันหมดสิทธิ์ลงสนามเพราะว่าติด cup tie ถูกไหมครับ
ไปอยู่ใน ครับ ได้ลง อืม ครับผม
เออถ้าแมนยูได้แชมป์ดูบัฟก้าได้เหรียญด้วย คุณลองคุณลองโทรไปถามดูบัฟก้าดูเชียร์ใคร
โอ้ ได้ครับ
อ่าคราวนี้พอนิกโป๊ปโดนแบนมือหนึ่งถูกไหมดูบัฟก้ามือสองโดนแบนอีกมือสามเลยมาอยู่ที่คาริอุส
ครับผม ครับ ฮอลลีวูดครับ
หลายๆคนงงคาริอุสชื่อนี้คุ้นๆไปหา
แฟนหงส์
ไปเออแฟนหงแดงบอกว่ากูจำชื่อมันแม่นมาก
แฟนหงส์คงรู้
ไปหาไฮไลท์ดูได้ นัดชิงแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดรับหลุดเอ้ยลูกหนึ่งเตะติด ลูกหนึ่งรับหลุด นัดนี้จะเป็นอย่างนั้นไหม
อย่าเลย
อย่าเลยใช่ไหม แล้วประเด็นคือคาริอุสมันก็ไม่ได้ลงมือหนึ่งนานแล้วด้วยนะ
อืมผมไม่เห็นเขาลงนานมาก
ใช่ บางทีนักเตะแบบเขาเรียกล้างสนามไปนานๆอ่ะ พอกลับมาลงมันความมั่นใจมันมีผลเยอะนะ
ใช่ มันไม่มีแมตช์มาเป็นแมตช์ฟิตด้วยอ่ะ
เออ อืม นะครับอ่า
อืม
ก็นี่ก็คือข่าวผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิล
ครับ
อ่า นะครับ มีข่าวอื่นอีกไหม
เอ่อมีไหมแมนยูมีมีอะไรไหม
อ่า แมนยูพูดถึงประตูละ
อืม
หลวงพี่เดย์
เอ้า
อ่าเมื่อกี้ประตูนิวคาสเซิลใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้หลวงพี่เดย์ทำสถิติเทียบเท่ากับตำนานของแมนยูก็คือปีเตอร์ชไมเคิล ในการรักษา
อืม
clean sheet clean sheet ก็คือง่ายๆว่าต่อเกมก็คือไม่เสียประตู
อืม
นะครับ ตอนนี้อ่า
สูตร
เด เค อาร์ รักษา clean sheet ไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด
โอ
เท่ากับปี้เตอร์ชไมเคิลละ แปลว่าถ้านัดหน้ากับบาร์เซโลนาเนี่ย
ครับผม คลีนชีทได้
เด เค อาร์ทำ clean sheet ได้จะเป็นสถิติใหม่ของสโมสร
โอ
แซงปี้เตอร์ชไมเคิลเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูที่ทำ clean sheet เยอะที่สุด นะครับอ่า
ครับผม
โอเค นี่คือฝั่งของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก็จะมีข่าวแค่ เด เค อาร์ ส่วน
อืม
เรื่องเจ้าของทีมก็ตาม
เออเป็นยังไงบ้าง
เจ้าของทีมเป็นยังไงบ้าง ก็ตามข่าวล่าสุดก็มียื่นแค่สองเจ้า ก็คือกาตาร์กับเซอร์จิมแรดคลิฟ
อืม
แต่คราวนี้ก็ไม่รู้ว่าเกเซอร์ว่าไง
ครับ
เพราะเกเซอร์บอกจะเอา หกพัน ล้านปอนด์นะครับ แต่เซอร์จิมกับกาตาร์ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขายื่นสูงสุดแค่ประมาณ
อืม
สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย
อืม
นะครับ ล้านนะ สี่พันห้าร้อย ล้านปอนด์ไม่ใช่ สี่พันห้าร้อย นะ สี่พันห้าร้อย ล้านปอนด์นะครับ
ครับผม
ก็ต้องมาดูว่าเกเซอร์จะเอายังไงนะครับ อ่า นี่ก็คือข่าว มีอื่นไหม ไม่มีแล้วเนาะสัปดาห์นี้
ไม่มีแล้วครับ
โอเค คือข่าวทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่า นี่ก็คือ อี พี สี่ ของเราสองคนนะครับกับช่อง
ครับ
The ห้าสิบห้า รีวิว
ครับผม
อ่าเชิญครับพวกเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ
ครับผม อย่าลืมนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย